ดีผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Anistory Profile และวันนี้เราก็อยู่กับเนื้อหาเรื่องชีวิตตัวประกอบอย่างตูช่างอยู่ยาก เมื่ออยู่ในโลกเกมจีบหนุ่มครับ และวันนี้เราก็อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่าไมรีน ราฟาโฮฟอร์ดหรือไมรีนบาลฟอร์ดราชินีผู้จิตใจดีจากเรื่องนี้กันครับคำเตือนคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหา ชีวิตตัวประกอบอย่างตูช่างอยู่ยาก เมื่ออยู่ในโลกเกมจีบหนุ่มถ้าหากว่ามีข้อมูลใดผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และคอนเทนต์นี้ก็เป็นคอนเทนต์สปอยสำหรับใครที่ไม่ชอบก็สามารถข้ามคอนเทนต์นี้ไปก่อน และสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ไมรีน ราฟาโฮฟอร์ดหรือภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นไมรีนบาลฟอร์ดเธอเป็นสาวสวย ผมขาวเงิน ดวงตาสีฟ้าอความารีน อายุ 30 ปี รูปร่างเซ็กซี่แบบผู้ใหญ่ เรื่องราวในอดีตของเธอเนี่ยไม่มีการกล่าวถึงมากนะครับ ก็เหมือนกับตัวละครอื่นในเรื่องเลย แต่เราจะรู้จากปากของเธอเป็นส่วนใหญ่ครับ ว่าเธอเนี่ยเป็นเจ้าหญิงจากอาณาจักรลีพาดที่ต้องมาแต่งงานทางการเมืองกับโรแลนด์แห่งอาณาจักรโฮฟอร์ดทั้งคู่เนี่ยอาจเรียกได้ว่าไม่มีความรักโรแมนติกต่อกันเลยครับ ตอนแรกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะทำเพื่อการเมือง แต่งงานมีลูกแสดงความรักกันเล็กน้อย แต่ภายหลังนั้นโรแลนด์กลับไม่ได้มองเธอเป็นภรรยาต่อไป มองเป็นแค่เพื่อนครับ โอ้โห จัดมาหลายรอบมีลูก2คน บอกแค่เพื่อน เพื่อนพ่อมึงดิ และยิ่งจูเลียตเนี่ยเริ่มเข้าเรียนครับ ความสัมพันธ์สามีภรรยาของโรแลนด์กับไมรีนเนี่ยก็ยิ่งห่างไกล ความสัมพันธ์สามีภรรยาว่าแย่แล้ว หน้าที่การงานต่างๆในการบริหารประเทศที่ทั้งคู่นั้นต้องทำด้วยกัน มันยิ่งหนักกว่าเพราะว่างานทั้งหมดที่โรแลนด์ต้องทำเขากลับโยนงานทั้งหมดให้กับไมลีนแทนครับ และก็ยังชอบทำร้ายจิตใจเธอบ่อยๆด้วยการมีชู้เป็นเจ้าสาวจากชายแดน เขาเป็นคนที่น่ารังเกียจมากๆ ทั้งหลงตัวเอง ขี้เกียจ และก็เจ้าชู้เรียกได้ว่าการแต่งงานของไมลีนนั้นล้มเหลวสุดๆ แม้ว่าเธอจะพยายามทำให้ชีวิตคู่นั้นดีขึ้นแค่ไหน แต่โรแลนด์ก็ไม่เคยให้ความร่วมมือเลยครับ รายการที่โรแลนด์เนี่ยไม่สนใจเธอ ชอบหนีไปชายแดนหาสาวๆซิงๆ มากินอยู่เป็นประจำ มันก็ยิ่งทำให้ไมลีนรู้สึกแย่กับตัวเอง กระทั่งเธอได้พบกับลีออน ที่ดูเหมือนว่าจะเข้ามาจีบเธอแบบเล่นๆ แต่มันเอาจริง มันก็ทำให้เธอนั้นชอบเขาขึ้นมา นิสัยของไมรีน ไมรีนนั้นเป็นสาวที่ฉลาด และก็ใจดีมากๆครับ และก็มีความสุภาพเรียบร้อย ต่างจากสตรีสูงศักดิ์คนอื่นๆครับ ที่ชอบทำตัวหยาบคาย เธอเป็นคนที่ถ่อมตัว และมีแนวโน้มที่จะโทษตัวเองก่อน ที่จะโทษคนอื่นครับ แม้ภาพลักษณ์ภายนอกของเธอนั้นจะดูเป็นสาวแกร่ง ไม่อ่อนไหวไขว้เขวง่ายๆ แต่ถ้าเป็นเรื่องอายุและก็ความรัก ไมรีนอ่อนไหวสุดๆครับ ยิ่งเป็นตอนที่เธอนั้นถูกเรียกว่าแม่มดแก่ แก้มของเธอเนี่ยกระตุกยึกๆเลยทีเดียว และแม้ว่าเรื่องราวความรักของเธอกับโรแลนด์เนี่ยจะล้มเหลว แต่ด้วยหน้าที่ของแม่ของแผ่นดิน ไมรีนก็พยายามเต็มที่ที่จะทำเพื่อประเทศแห่งนี้ ขนาดยอมทิ้งความสุขตัวเองเพื่อหน้าที่นั้นครับ แสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบที่สูงมากๆของเธอทำให้เธอนั้นได้แสดงความสามารถในฐานะนักการเมืองได้อย่างเต็มที่ สามารถมองคนได้ทะลุปรุโปร่ง และก็เด็ดขาดสุดๆจนแองเจลิก้าเนี่ยแอบกลัวเธอในบางครั้ง ความสัมพันธ์กับคนรักใหม่ลีออนโฟบาลฟอร์ดเรียกได้ว่าเป็นรักแรกของไมรินครับเพราะว่าตลอดการแต่งงานกับโรแลนด์เนี่ยเรียกได้ว่ามันไม่มีความรักมาเกี่ยวข้องเลยหลังจากที่ไมรินพบกับลีออนหลังจากที่เขาเนี่ยปราบพยศเจ้าชายและก็เข้าเฝ้าพระราชาเนี่ยตอนแรกไมรินรู้สึกโกรธลีออนมากๆที่ทำให้ลูกชายของเธอเนี่ยแพ้พ่ายแล้วก็อับอายขายหน้าขนาดนั้นแต่เธอก็แอบสนใจเขาเหมือนกันว่าเขาได้เป็นใครกันแน่ทำไมถึงได้มีฝีมือขนาดนี้ภายหลังเธอก็เลยไปพบกับลีออนในช่วงงานโรงเรียนครับเพื่อไปสังเกตการและก็แก้แค้นแต่กลับโดนลีออนนั้นลูกหนักด้วยการเข้ามาขอแต่งงานครับทำเอาไมลีนหวั่นไหวจนเก็บสีหน้าไม่อยู่เพราะตลอดช่วงชีวิตของเธอที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเจอเรื่องโรแมนติกมาก่อนเลยแต่นั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เธอชอบลีออนพอเธอสัมผัสได้ว่าเขารักเธอจริงๆแต่เนื่องจากช่องว่างระหว่างอายุและก็ฐานันดรศักดิ์ครับไมรินก็พยายามเก็บความรู้สึกของตัวเองไว้และท่องไว้ว่าเพื่อประเทศเพื่อประเทศเพราะเธอนั้นแต่งงานกับโรแลนด์แบบถูกกฎหมายครับแต่ถ้าหากมีชู้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคงชิบหายกันหมดแต่กลับกันวีรกรรมของโรแลนด์เนี่ยกลับถูกมองผ่านจากคนหลายๆคนครับจากนั้นความสัมพันธ์ของเธอกับลีออนก็ยิ่งห่างเหินขึ้นไปอีกเมื่อความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างอาณาจักรโฮฟอร์ดกับราชอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ได้เริ่มปะทุขึ้นเธอเริ่มเป็นคนเย็นชาและเมินเฉยต่อความรู้สึกของคนรอบข้างเธอรวมถึงคนรักด้วยครับจนกระทั่งช่วงสุดท้ายของความขัดแย้งลีออนได้ยื่นมือเข้ามาช่วยหาทางเอาชนะราชอาณาจักรและยืนยันความรู้สึกของเขาที่มีต่อเธอทั้งคู่เนี่ยก็เลยยอมรับความรู้สึกของกันและกันอย่างไรก็ตามครับไมรีนเนี่ยไม่อาจจะเปิดเผยความรักที่มีต่อลีออนได้แบบออกหน้าออกตาเพราะยังติดพันกฎหมายสมรสกับโรแลนด์อยู่ครับแต่แล้วหลังจากโรแลนด์สลับบัลลังก์มันก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้นเมื่อโรแลนด์นั้นเสนอให้ไมรีนหย่ากับเขาแม้ว่าเธอเนี่ยตั้งใจที่อยู่กับเขาในช่วงที่เขานั้นเกษียณแล้วทำให้เธอได้หลุดพ้นจากพัฒนาการต่างๆที่จะห้ามให้เธอนั้นไม่ได้แต่งงานกับลีออนอย่างที่เธอกับเขาต้องการความสัมพันธ์ของไมรีนกับฮาเร็มของลีออนเนื่องจากว่าไมรีนเนี่ยเป็นสาวในฮาเร็มที่มีอายุมากที่สุดครึ่งต่อครึ่งครับเมื่อเทียบกับคนอื่นมันก็ทำให้เธอนั้นไม่เป็นที่ยอมรับของภรรยาร่วมของลีออนหลายคนนั่นเป็นเพราะว่าเธอนั้นอายุเยอะและก็เป็นภรรยาเก่าของคนอื่นแต่มีลูกด้วยแต่แองเจลิก้าลูกศิษย์และก็อดีตว่าที่ลูกสะใภ้กลับพยายามช่วยเธอจนถูกยอมรับจากภรรยาร่วมคนอื่นๆและแม้ว่าภรรยาทุกคนของลีออนจะยอมรับไมรีนมันก็ไม่ได้ทำให้พวกเธอนั้นลดความอิจฉาที่มีต่อไมรีนได้เพราะว่าไมรีนนั้นเป็นสเปคของลีออนซึ่งคนที่คิดแบบนั้นก็รวมถึงแองเจลิก้าและก็โอลิเวียด้วยครับก็แบบแม้ทั้งสองคนนี้จะสวยเนี่ยก็ไม่ใช่สเปคของลีออนนั่นเองความสัมพันธ์กับครอบครัวความสัมพันธ์ของไมรีนกับครอบครัวเนี่ยผมจะเล่าถึงแค่ลูกของไมรีนเท่านั้นนะครับเนื่องจากเรารู้แล้วว่าเธอกับโรแลนด์เนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรและก็จบกันอย่างไรไมรีนนั้นมีลูกแท้ๆ2คนและก็ลูกบุญธรรม1คนครับนั่นคือจูเลียส ราฟาโฮฟอร์ดลูกชายคนโตลูกชายหัวแก้วหัวแหวนที่คุณแม่เนี่ยเชื่อว่าเขาเนี่ยเชื่อฟังและก็ว่านอนสอนง่ายมากๆแต่ว่าพอเขาได้พบกับมารีในวงเล็บในเรื่องเดิมคือโอลิเวียเขาเนี่ยก็เปลี่ยนไปและเผยนิสัยที่ค่อนข้างเหมือนกับพ่อจนทำให้เธอนั้นรู้สึกว่าเธอนั้นล้มเหลวในการเป็นแม่และความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันก็แย่ลงเรื่อยๆครับ เอริก้า ราฟาโฮฟอร์ดลูกสาวคนเดียวของบ้านและมีความใจดีที่เหมือนแม่ไมรินนั้นรักลูกสาวคนนี้มากๆแม้ว่าเธอจะเต็มใจให้ลูกสาวเนี่ยแต่งงานทางการเมืองได้แต่เธอก็ยังสนับสนุนให้ลูกสาวเนี่ยพบกับคนที่รักเธอจริงๆเหมือนกับที่เธอเนี่ยเจอกับลีออนและแม้ว่าต่อมาไมรินจะรู้ว่าเอริก้าคือลูกของมารีในชาติที่แล้วความสัมพันธ์แม่ลูกคนทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้เลวร้ายลงครับแถมยังมีแต่จะดีขึ้นเนื่องจากว่าเอริก้านั้นรักษาระยะห่างจากมารีซึ่งตรงข้ามกับลูกชายครับซึ่งข้อมูลชุดนี้เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรจะสปอยเลยครับก็ต้องขออภัยด้วยนะและสุดท้ายเจค ราฟาโฮฟอร์ดลูกบุญธรรมตัวปัญหาที่ชอบก่อเรื่องแต่โดยพื้นฐานแล้วเขาก็เป็นคนที่ดีมากๆครับแค่เขาเนี่ยตรงไปตรงมามากเกินไปเป็นคนที่ค่อนข้างจะทำให้ไมรีนเนี่ยปวดหัวมากๆแต่เขาก็เป็นลูกชายบุญธรรมนะโอลิเวียศัตรูตัวฉกาจจากเนื้อเรื่องเก่าที่ไมรีนนั้นคัดค้านไม่ให้จูเลียตแต่งงานด้วยเพราะว่ามันจะส่งผลต่อความมั่นคงของชาติแต่จนแล้วจนรอดครับเมื่อโอลิเวียเนี่ยแสดงพลังของนางเอกออกมาไมรินเนี่ยก็ยอมรับและก็สนับสนุนเธอส่วนในเนื้อเรื่องใหม่นั้นก็ดูเหมือนว่าพวกเธอเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหากันสักเท่าไหร่และก็ไม่ค่อยจะมีซีนด้วยกันมากนักมารีฟูราฟานตัวบักร้ายแรงของเรื่องที่ไมรีนนั้นเกลียดเกลียดเพราะว่าพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอยากจะสร้าง reverse harem ขึ้นมาจนสร้างปัญหาให้กับประเทศแต่เมื่อมาถึงจุดหนึ่งไมรีนกลับรู้สึกเห็นอกเห็นใจมารีที่โดนลงโทษด้วยตำแหน่งของนักบุญปลอมๆและเรื่องราวอดีตชาติของมารีนั่นก็เลยทำให้เธอนั้นรู้สึกอยากจะช่วยมารีขึ้นมาหลังจากที่ได้รู้เรื่องทั้งหมด และนี่ก็คือเรื่องราวของไมรีนบาวฟอร์ดหรือว่าชื่อในตอนนี้ของอนิเมะก็คือไมรีนราฟาโฮฟอร์ดครับก็เป็นอย่างกันบ้างไมรีนเนี่ยก็เป็นคนที่จิตใจดีมากๆครับขณะที่ว่าคนที่เธอเคยเกลียดพอได้รู้อดีตอันน่าขมขื่นแล้วเธอก็พยายามช่วยอย่างเต็มที่ครับแถมเธอก็ยังเป็นภรรยาที่ดีแม้ว่าสามีนี่จะไม่ได้เรื่องเรียกได้ว่าเธอเนี่ยเป็นภรรยาในอุดมคติของชายหลายๆคนเลยก็ว่าได้และหลายคนก็คงยกให้เธอเนี่ยเป็นนางเอกตัวจริงของเรื่องนี้เนื่องจากว่าเธอเนี่ยรักกับลีออนแบบรักแบบแท้ทรูเลยนะครับลีออนเนี่ยก็รักเธอตอบด้วยและเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ทุกคนฟังนั้นก็คือทั้งหมดแล้วครับซึ่งถ้าจะเอามาทั้งหมดเนี่ยเป็นการสปอยที่หนักกว่านี้แน่ๆอาจจะเปลี่ยนช่องเป็นช่องสปอยเลยก็ได้ไหนๆก็ได้ไหนละสำหรับใครที่มีข้อเขียนประการไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้หากว่าผมให้ข้อมูลใดผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ